สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูกุ้งทอดกระเทียมเป็นเมนูง่ายๆเอาไว้สำหรับทานกับข้าวก็ได้นะครับทานเป็นกับแกล้มหรือว่าทานเล่นก็ได้ ส่วนผสมก็มีน้อยมากนะครับเป็นกุ้งขาวนะครับ ขนาดตัวก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะหาได้นะครับโจ๊กใช้ประมาณ12ตัววันนี้ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับพอดีไปซื้อมาแล้วมันได้ไซส์นี้มา กระเทียมไทยนะครับโขลกพอแตกนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อย พริกไทยป่นนะครับแล้วก็ ซีอิ๊วขาวสำหรับปรุงรสเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราปรุงรสกุ้งสักนิดนึงก่อนเพื่อให้พอมีรสชาตินะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทอดกันแล้ว ก่อนที่เราจะปรุงรสกุ้งนะครับเราก็ ปรุงรสกระเทียมก่อนเพราะว่าตอนไปทอดมันจะได้อร่อยนะครับไม่จืดชืดเกินไป ก็เริ่มจากนี่นะครับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับพริกไทยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ ตามด้วย แป้งทอดกรอบนะครับสักเล็กน้อยเพื่อให้กระเทียมกรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุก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  พร้อมทอดนะครับเราจะทอดกระเทียมก่อนแล้วถึงจะทอดกุ้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ อันนี้ก็ ตัดสายเล็กน้อยนะครับแล้วก็พริกไทย นะครับ คลุกคลุกคลุกสักนิดนึงนะครับให้มันทั่วถึงกัน ตรงนี้จะทำให้กุ้งเราไม่จืดชืดเกินไปนะครับจริงๆกุ้งมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นกุ้งสดแต่ถ้าอยากให้รสมันเด่นขึ้นมาก็จะต้องปรุงรสนิดนึง นี่นะครับ วิธีการต่อไปคือเราจะทำอย่างนี้นะครับตรงจะเอาแป้งทอดกรอบ คือเราจะแค่คลุก ที่ผิวของกุ้งนิดนึงนะครับประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลงไปทอด เท่านี้เอง โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่กระทะครับ ตอนนี้เราตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเราจะกระเทียมลงไปทอดนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องทอดนานนะครับ เพราะว่าเราคลุกแป้งไว้ฉะนั้นมันจะมีความกรอบอยู่แล้วในตัวกระเทียมนะครับ นะฮะ นี่นะครับประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวกว่ามันจะเย็นเนี่ย มันจะมีความร้อนสะสมอีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำกุ้งที่คลุกแป้งนะครับ ทยอยลงไปทอดในน้ำมันที่เราทอดกระเทียมเมื่อกี้นะครับ ไฟค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ กุ้งค่อนข้างสุกง่ายเราอยากให้มันกรอบฉะนั้นเราต้องใช้ไฟแรงนิดนึง ทอดทีละล็อตก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่สุกเกินนะครับ เป็น overcook นะครับ กรอบๆเลย เนื้อกุ้งสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาพักนะครับ ใส่กระชอนหรือตะแกรงไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ทอดส่วนที่เหลือเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณ2กระทะ นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ กุ้งกรอบแล้วนะครับ เราก็ จะพักไว้เหมือนเดิม ให้สะเด็ดน้ำมัน นะครับ เดี๋ยวพอเรารอให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจัดจานมากันดูดีกว่าว่ามันน่าทานแค่ไหน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้กุ้งทอดกับกรอบแบบนี้นะครับ หอมกระเทียมมีรสชาติหน่อยๆ แล้วเราก็โรยกระเทียมที่เรา ทอดเอาไว้ในช่วงแรกนะครับ กรอบๆลงไปอีกทีหนึ่ง การทานก็แล้วแต่นะครับ ว่าเราชอบทานกับน้ำจิ้มอะไร อาจจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยหรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะครับ ส่วนตัวโจ๊กชอบทานกับน้ำจิ้มบ๊วย หรืออาจจะเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูง่ายๆ กุ้งทอดกระเทียมในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ เพื่อนๆทำได้ทุกคนแน่นอนครับผม เดี๋ยวส่วนผสมโจ๊กเขียนให้นะครับ มีไม่เยอะเลยข้างล่าง วันนี้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำเมนูอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆ วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย